สวัสดีครับครูแจ็ค Indie Eng ออนไลน์ Lesson วัน Unit สิบสอง Unit สุดท้ายของ Lesson วันนะครับ Suffix verb เติมไปให้เป็น verb มีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับคำแรกนะครับ press ครับ press มีความหมายแอบแฝงอยู่นะครับ แปลว่ากดนะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ impress impress im ตัวนี้เป็น prefix นะครับ มีความหมาย สอง อย่างนะครับ ในกับไม่นะครับ แต่คำนี้มีความหมายว่าในนะครับ press แปลว่ากด กดลงเข้าไปในใจครับ เพราะฉะนั้น impress จึงแปลว่า ประทับใจครับ เหมือนกับคำที่เราเจอบ่อยๆนะครับ first impression นะครับ ความประทับใจนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ depress depress ครับ ดีครับ ความหมายดีไม่ดีครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดีตัวนี้นะครับ เป็นความหมายติดลบนะครับ แปลว่าแย่ แปลว่าต่ำนะครับ press แปลว่ากดครับ กดให้ต่ำลงนั่นคือหดหู่หรือทำให้ตกต่ำนะครับ depress อีกหนึ่งคำที่เราเจอบ่อยๆนะครับ นั่นคือ depression นะครับ เป็นพายุจำได้ไหมครับ พายุความกดอากาศต่ำนั่นเองครับ นี่คือคำว่า press นะครับ ไปดูคำต่อไปกันเลยนะครับ port ครับ port port มีความหมายแฝงนะครับ แปลว่าส่งนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ import import im ตัวนี้นะครับ แปลว่าในนะครับ port แปลว่าส่ง ส่งเข้าไปข้างในครับ สรุปสุดท้ายนำเข้าครับ อีกหนึ่งคำนะครับ export export ครับ ex ตัวนี้แปลว่าออกนะครับ port แปลว่าส่ง เพราะฉะนั้นครับ ความหมายตรงตัวเลยครับ ส่งออกไปข้างนอกนะครับ และนี่คือ port นะครับ ไปดูคำต่อไปครับ proof ครับ proof นะครับ ไม่มีความหมายแฝงครับ แต่เจอปุ๊บเป็น verb นะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ approve approve เจอ proof เป็น verb นะครับ approve แปลว่าอนุมัติครับ อีกหนึ่งคำครับ improve improve เจอ proof เป็น verb นะครับ ตัวนี้ improve แปลว่าแก้ไขหรือปรับปรุงนะครับ ต่อไปนะครับ sist sist ตัวนี้ออกเสียงให้ดีๆนะครับ จะมีเสียง t ลงท้ายนะครับ ถ้าเป็น sis แบบนี้นะครับ sis ตัวนี้เป็นคำนามนะครับ แต่ถ้า i s t is ตัวนี้เป็นคำนามที่เป็นคนนะครับ แต่คำนี้นะครับ s I S T มีทั้ง s และมีทั้ง t ถึงจะเป็น verb นะครับ ดูให้ดีๆนะครับผม ตัวนี้นะครับลองมาดูตัวอย่างนะครับ assist assist ลงท้ายด้วย sist นะครับ เป็น verb แน่นอนนะครับ และ assist แปลว่าช่วยเหลือครับ อีกหนึ่งคำนะครับ insist insist sist ตัวนี้เป็น verb แน่นอนนะครับ insist แปลว่ายืนกรานหรือยืนยันครับ ไปดูคำต่อไปนะครับ mit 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 ตัวนี้เจอปุ๊บเป็น verb นะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ transmit transmit เจอ mit เป็น verb นะครับ ตัวนี้นะครับคำว่า tran มีความหมายแอบแฝงนะครับ เป็น root นะครับ แปลว่าส่งนะครับ เพราะฉะนั้น transmit จึงแปลว่าส่งหรือขนส่งก็ได้นะครับ อีกหนึ่งคำนะครับ admit admit เจอคำว่า mit เป็น verb ทันทีนะครับ admit แปลว่ายอมรับนะครับ ต่อไปนะครับ fused fuse เจอ fuse เป็น verb นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ confuse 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 ตัวนี้นะครับเป็น verb แปลว่าทำให้สับสนนะครับ อีกหนึ่งคำนะครับ refuse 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 ตัวนี้เป็น verb นะครับ แปลว่าปฏิเสธนะครับ ไปดูคำต่อไปนะครับ pect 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 ตัวนี้ไม่มีความหมายแอบแฝงครับ เจอปุ๊บเป็น verb นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ expect expect ลงท้ายด้วย pect เป็น verb นะครับ และ expect แปลว่าคาดหวังครับ อีกหนึ่งคำนะครับ respect respect ครับ ลงท้ายด้วย pect นะครับ เป็น verb นะครับ และ respect แปลว่าเคารพนะครับ ต่อไปนะครับ sign sign ไม่มีความหมายแอบแฝงเหมือนกันนะครับ เจอปุ๊บเป็น verb ทันทีนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ assign assign เจอคำว่า sign เป็น verb นะครับ แปลว่ามอบหมายนะครับ และ design design sign ตัวนี้เจอปุ๊บเป็น verb นะครับ แปลว่าออกแบบนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดู adverb บ้างนะครับ adverb มีทั้งหมด สี่ คำ นั่นคือคำว่า ly wise worse และ ways นะครับ การจะเป็น adverb ของ ly ได้นั้นต้องมาจาก adjective บวก ly เพื่อให้กลายเป็น adverb นะครับ เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีๆนะว่า ly เป็น adjective หรือ adverb นะครับ ส่วนคำว่า wise นะครับ เช่นคำว่า otherwise otherwise wise ตัวนี้นะครับ เป็น adverb แปลว่ามิฉะนั้นครับคำต่อไปนะครับ forwards forwards ลงท้ายด้วย wards ตัวนี้นะครับ เป็น adverb นะครับ แปลว่าไปข้างหน้าหรือส่งต่อนะครับ และคำสุดท้ายนะครับ always always ลงท้ายด้วย way เป็น adverb นะครับ ตัวนี้แปลว่าสม่ำเสมอนะครับ แต่มีอีกนิดนึงนะครับ ly บางตัวเป็นได้ทั้ง adjective และ adverb นะครับ มีคำว่าอะไรบ้างครับ คำแรกครับ daily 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 แปลว่าประจำวันครับ monthly monthly ประจำเดือนครับ weekly weekly ประจำสัปดาห์ครับ yearly yearly ประจำปีครับ early early แปลว่ามาก่อนตอนต้นหรือเช้าตรู่ก็ได้นะครับ และคำสุดท้ายนะครับ likely likely แปลว่ามีแนวโน้มนะครับ เพราะฉะนั้นเจอคำว่า ly พิจารณาให้ดีๆนะครับ ว่าเป็น adjective เป็น adverb หรือเป็นทั้งสองอย่างนะครับ และนี่คือ unit ที่ สิบสอง ครับ